สวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับวันนี้เราอยู่ที่ดูไบนะครับและ เรากำลังจะเดินไป จะเดินไปที่ไหนก็ คนอาจจะรู้จากชื่อคลิป เรากำลังจะเดินไปที่ที่เราจะ skydive วันนี้เน็ตกับบอยจะโดดร่ม นี่คือครั้งที่สองในชีวิตของผมนี่คือครั้งแรกของบอย
โอ้ยไม่อยากมีด้วยซ้ำครั้งแรกอะ
ก่อนเราเริ่มคลิปของวันนี้นะครับผมอยากจะใช้ประมาณ30วิและขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีของคลิปวันนี้นั่นก็คือแอป iSecurity นะครับใครที่ใช้มือถือ Android คุณสามารถโหลดได้ที่ Google Play Store นะครับและพอคุณโหลดอย่าลืมให้ดาวด้วยนะครับแอป iSecurity มีฟังก์ชันหลายอย่างที่จะช่วยให้ทุกคนใช้มือถือได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแอปนี้สามารถกำจัดไวรัสในมือถือของคุณได้นะครับ iSecurity สามารถช่วยสกัดกั้นแจ้งเตือนนะครับสามารถช่วยเร่งความเร็วแรมของมือถือที่มันจะได้เล่นลื่นขึ้นนะครับและฟังก์ชันที่ส่วนตัวผมเองชอบมากที่สุดก็คือแอปล็อกนะครับก็คือคุณสามารถเลือกแอปไหนก็ได้ในมือถือของคุณและคุณสามารถสร้างล็อกให้แอปนั้นเช่นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้ใครใช้กล้องของคุณคุณก็สร้างล็อกได้สำหรับแอปนั้นโดยเฉพาะนะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องแอปนี้ผมจะฝากรายละเอียดใต้คลิปนี้อย่าลืมไปโหลดแอป iSecurity ป่ะเราไปโดดร่มแล้วกัน
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going on track.
เราถึงแล้วนะครับขอเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็เรามานั่งพูดและอธิบายว่าวันนี้เราจะทำอะไรยังไงแล้วก็ สัมภาษณ์ดูความรู้สึกของบอยเพราะว่านี่คือครั้งแรกของเขาแต่ถึงแม้ว่ามันครั้งที่สองของผมผมเองก็ หัวใจเต้นแรงอยู่นะ
หัวใจเต้นแรง แก้มแดง
<laughs> กลัวไหม
แดดร้อนแดดร้อน
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
เขินเหรอ
หัวใจเต้นแรง
โอ้ยไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน
อยากขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ปะ
ไม่ อย่าออกไปข้างนอก
ตอนนี้เรากำลังเรียกว่าอะไร กำลังยอมรับว่า
เขียนพินัยกรรมเหรอ
ประมาณนั้นว่าถ้าเราตายเราฟ้องไม่ได้
ขอโอนหนี้ทั้งหมดให้กับแม่ใช้ต่อ
อะไรนะ
โอนหนี้ทั้งหมดให้กับแม่ใช้ต่อ
ก็คือสรุปทั้งหมดนี้ก็คือบอกว่า skydiving การโดดร่มถึงแม้ว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องชูชีพทุกสิ่งทุกอย่างมันดียังไงก็มันเป็นกีฬาที่อันตรายมากและอาจเกิดความเจ็บมากหรือตายฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าเราไม่ฟ้องบริษัทถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น ถามหน่อย
ทั้งคู่เลย
บอยมันบอกว่าห้ามเกิน100กิโลกรัมตอนนี้เท่าไหร่
ว่า เมื่อกี้กินไปน่าจะ101อ่ะ
ตลก
<laughs> ตอนนี้ประมาณ92 93
โอเคบอยลดน้ำหนักเพื่อ Idol Fight อย่าลืมติดตามทั้งสองคนใน Idol Fight นะ โอเคถ้างั้นเรากรองกันนี้ก่อนแล้วเราค่อยๆดูว่าเรามีขั้นตอนอะไรบ้างในการเตรียมตัวที่จะโดด อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่อง My Mate Nate และช่องบอย
รีวิวของครับ
ป่ะ เราต้องชั่งน้ำหนักก่อนและดูความสูงด้วย
เกิน100
ตลก
จริงเท่าไหร่
96
ทำไมไม่ถึง 100
ไหนเพราะว่า 92
โหกินไปเยอะมาอยู่เนี่ย
96นะ
96เลยเหรอ
ใช่
เยอะมากตาของเนท 79.3
79ว่าเหรอจริงเหรอ
ใช่
ตอนที่ผมต่อยเคียวเท่ผมต้อง73นะแสดงว่าผมต้องลดอีก6โลนะ
เนี่ยตอนแรกเราบอกว่า 75
<laughs> ทั้งสองคนเพิ่มน้ำหนัก <laughs> ตรงนี้นะครับคือที่ที่เขาเก็บกระเป๋าทั้งหมดไม่ใช่กระเป๋านี้คือร่มชูชีพ ตรงนี้
เราต้องเก็บดีมากอ่ะ
ใช่เขาต้องเก็บดีถ้าว่ามันพับผิดนะร่มชูชีพไม่เปิดปุ๊บแล้วก็คุณไม่รอด
โอ้ตายแล้ว
แต่ว่าเขาจะมีคนเริ่มโดนแล้วนะครับเราเข้าคิวแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะโดนได้หรือเปล่าเพราะ ดูข้างบน เริ่มมีเมฆเยอะนะครับ เมฆเยอะมากซึ่งมันแปลกเพราะว่า พี่เขาบอกเราว่ามันจะมีพายุแบบนี้แค่ปีละ4 หรือ 5 ครั้งเองและพอดีแจ็คพอตเลยว่ามันวันที่เรามาทางอาทิตย์เลยเหมือนตอนที่เราติดสนามบินที่ญี่ปุ่นเราจะต้องอยู่ที่นี่จนข้ามคืนเลยนะครับเกือบ24 ชั่วโมงอันนั้นก็แจ็คพอตมาที่ดูไบก็แจ็คพอตเราไปไหนก็ได้โอ้ชีวิตเราโคตรโชคดีเลยนะครับแจ็คพอตทุกที่ มาแล้วมาแล้วปึ้ง กลัวไหมเริ่มกลัวหรือยัง
เริ่มกลัวแล้วตอนแรกก็เห็น ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนลงโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ไม่น่ากลัว There we are เราจะขึ้นแล้วนะครับ
Do it.
ผมฝากชีวิตไว้กับคุณนะ I'm giving my life to you.
Oh boy, I have no idea what he's saying, but
<laughs>
okay.
Let's do it.
White walls, straight halls, back door of the city it calls. Black floor underneath my fall. Black floor gonna keep us all. Lifeless critic in the black grenade. Like this is fist try to break. Time up, don't speak. All the crew line up for the Haha. Yeah. For the drizzle, drizzle, drum, drizzle, drizzle, drum. Drum. Have time, unwind, count back as I step in line. Back door of the city, rewind. Back door of the city is time. Get low, get down, it's time, y'all. Get low, get down, let go. Woo! Get low, get that drum down the floor. Get low, get down, That beat call my name. Gonna call your name too.
All right, here he is, my mate Nate. <laughs> How was that for you, Nate?
Absolutely amazing. Absolutely best thing ever.
It is quite spectacular, isn't it?
Amazing.
What have you got to say to this guy right here? He just saved your life.
My man, you made it. You're alive.
<laughs>
All right, buddy, you fell out of the sky.
It's crazy.
You happy?
<laughs> Happy, happy. Very good.
All right, mate. Thank you for jumping with us at Skydive Dubai.
Okay.
Bye-bye.
Bye.
Thanks for jumping with us at Skydive Dubai. Good job.
How was it?
สุดยอด
Guy's a nutter.
สุดยอดเลย บอยเป็นไงบ้าง
ขายังไม่หายสั่นเลยนะ
บอกเลยนะ ผมเคยโดดที่พัทยาสนุกดีแต่วิวที่นี่โคตรสวย เขาบอกว่าที่นี่คือที่เดียวที่คุณโดดในเขตของเมือง เพราะว่าที่อื่นคุณต้องอยู่นอกเมืองแล้วนี่คือแบบ โอ้โห เห็นทางเมืองใหญ่ และฝั่งนี้เห็นทะเลทรายกับเกาะสวยที่เดียวในโลกเลยนะครับ ขอบคุณมาก Skydive Dubai ที่ให้เรามีโอกาสนี้และขอบคุณมาก ES Dubai ที่พาเรามาเรียนภาษาอังกฤษและเปิดโอกาสอันนี้ ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและเราจะสัมภาษณ์บอยกับเนทหลังจากที่เราถอดเครื่องแล้ว บ๊ายบายโคตรมันเลยนะครับ
โคตรน่ากลัวเลยนะครับ
โอเคอธิบายอธิบายโอเค พอเราอยู่บนเครื่องนะ เมื่อกี้ครูของเนทกับครูของบอย เรานั่งในเครื่องเปลี่ยนหางหน้ากัน ครูผมกำลังเล่นกับไม่ได้แบบเช็คตรวจนะ เขากำลังเล่นเหมือนว่า
แย่กันอะ
ผมจะดึงลงคุณและอีกครูบอยก็หยิบแล้วก็เล่นกับเครื่องของผมกับอีกคนนึงแบบโอ้
โคตรว่าเลยแบบ โอ้
แล้วพอเราขึ้นปุ๊บแทบไม่มีอะไรที่จะคิดได้นะครับ คือเขาว่าโอเคพร้อมย่อลง พร้อม ไป
คือ
แล้วนอนเลย
เขาจะแบบโน้มแบบวึ้งวึ้งแล้วปุ้งออกไปเลยอ่ะ
ใช่ มันเท่ แล้วก็หลังจากนั้นเย็นใช่ไหม
เย็นเย็น
เย็นมากเพราะเราอยู่สูง
แล้วเนทเป็นแบบพอตอนโดดออกมาผมหายใจไม่ออก
ผมไม่มีปัญหา
คือแบบผมไม่ได้หายใจทางปากหรือว่าเพราะผมอ้าปากแล้วแบบปากเลย
<laughs>
อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้อะ
รอดูภาพ
<laughs> มันจะหามากเลยอะ
แล้วก็อะไรอีกก็ภาพโคตรสวยเพราะเราเห็นทางเมืองทางทะเลทรายทางเกาะทุกอย่างแบบโอ้
สวยมากเหมือน Google Map เลย
ใช่ประมาณนั้นมีอะไรอีกไหมที่อยากจะบอกคนที่อยากรู้ว่าประสบการณ์มันเป็นยังไงสำหรับผมแบบชอบมากเลยรอบสอง
<laughs> ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าครูที่เนี่ยคนนักโดดร่มที่เนี่ย professional มาก
โอ้ ใช่ใช่ครูของผมเคยโดด
แบบ
ที่ Mount Everest นะครับและแต่กล้องโดดมา 27 ปี
ใช่แต่ละคนนี่แบบไม่ต้องห่วงเลย
โคตรเท่ รวยๆทั้งนั้น
<laughs> รวยๆทั้งนั้น
<laughs> โอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และช่อง
รีวิวของครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram ของ ครูของผมกับตากล้องผมจะฝากลิงก์เอาไว้แล้วก็ขอบคุณมาก Skydive Dubai ถ้าว่าใครมาที่ดูไบห้ามพลาดนี่คือที่โดด Skydive ที่ดีที่สุดในโลกบอกได้เลยนะครับ
ยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ
<laughs> โอเคตอนนี้เราจะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ